หวัดดีค่ะ มื้อนี้ไปป่าเนาะค่ะ ไป ไปหดไม้แล้วได้แมงดาก็เลยไปส่อนค่ะ นี่ค่ะแมงดาที่ได้ บ่ได้อัดวิดีโอตอนส่อนเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีคนอัดวิดีโอให้ค่ะ ลูกไปโรงเรียนค่ะ ได้แมงดาประมาณสิบเก้าโตค่ะ แล้วก็สิมีปลากระเดิดหรือว่าปลากระดีนำเนาะค่ะ มีหอยนำค่ะ แต่หอยก็บ่หลายดอกค่ะ เพราะว่า อะ เพราะว่าไป ไปส่อนแมงดาน้ำมันยังหลายอยู่ค่ะ อันนี้คือส่อนได้ค่ะ ปลา ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอตัวใหญ่แรงค่ะ น้ำมันยังหลายอยู่เนาะค่ะ ส่อนได้เนาะค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ เทื่อแรกค่ะที่ไปส่อนแมงดาค่ะ ได้สิบเก้าตัวค่ะ หอยเชอรี่ค่ะ ได้บ่หลายค่ะ แต่ว่าก็กินส่ำได้นี่แหละค่ะ หอยเชอรี่นี่ ปลาเข็งตัวใหญ่แรงค่ะ นี่ค่ะ ได้อย่างเยอะ ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าบ่เคยส่อนแมงดาค่ะ เป็นเทื่อแรกค่ะ บ่ได้อัดวิดีโอตอน ตอนส่อนแมงดาเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นสั้นเอาเด้อค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลก์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอาแมงดาไปป่นเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวัดดีค่ะ